ก็บสบายดีเนาะมือเพิ่นซาลาเมุกคูทุกคนเส้นเก่าเส้นเคยมื่อนี้มาพบพอกนันเนาะกับซองซาลาอ่างน้ำสวยเมื่อนี้ครับผมมีอยังางไรเนะี่ยเมื่อนี้มื่อนี้ยังบ่ทันได้ออกล่ะมื่อนี้นเนเราจะมารีวิว,นวนเน,วะนานะ,ต,นาานะะนาตัวนี้เป็นกล้องวัดระยะเนาะตัวนี้แล้วก็ได้มาเนาะกล้องวัดระยะตัวนี้เป็นกล้องวัดระยะเอามาหรือว่าซื้อมาเสริมความแม่นเนาะเวลาเขายิงไกลๆเนาะเขาจะหูระยะแล้วเขาจะ ปับกล้องสแสดงมุนกล้องใส่เวะลาจะยิงน้าจะมาเบิง่งสเปกตัวกล้องเนาะมาเบิง่งนี่เขาปั่นไหมเนาะมันกระจิ้ย่างเนาะเพราะว่าถ่ายมือเดียวอันนี้เขาตั้งกล้องเนาะเปิดออกมาก็จะเห็นสายสากเนาะสายสากจะเป็นไทซีเนาะตรงน,นี้ออกมาีเนาะ ออกมาก็จะเป็นกล่องนี่เนาะกล่องผ่าสิเป็นถุงเนาะตัวนี้เป็นถุงใส่กล้องนี่ตัวนี้เป็นกล่องนะไปวกับจะเบบนีอีกตัวนี้ก็จะเป็นคูมือเนาะกันใส่งานคูมือมีคูมือแล้วก็มีผ่าเซนเลนตัวนี้ผ่าเซนเล,น,น,เล,เลนกล่องเนาะ แล้วก็จะเป็นทรายเนาะทรายหิวที่แทนม,มานำกล้องโอเคแล้วเราจะมาเบิ่งสเปกกลองกันมันจะลำบากเนะาะหวาดหนึเดียวกล้องตัวนี้จะวัดระยะได้เนาะสี่ร้อยหาสิบเมตรหน่อย ได้4 5 0เมตาเนาะนีนะนหอก็จะเป็นมีหอโนฮอกเนาะตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดเนาะแล้วก็จะมีปุ่มโหมดตัวนี้สปีกกองหน้าเลนสามารถหมุนเข่าหมุนออกเลยเนาะปรับเลนสายตาเนาะสำหรับผู้สายตาสัน้นใช้ได้ ขะนวนะตันนี้น่าจะมาลองเปิดมันก่อนนะเดี๋ยวทดลององเสรเียดีนวกันนะ,นนนะออนเนดเนะนะล่นกอง เปิดกันเนะดะเปิดกล้องเราจะส่องไปต้นไม้นะตัวนี้เนาะต้นไม้นี่รนะยนะนะนะห้าสิบสองเมตรเนะาะห้าสิบสองเมตรเนี่ยต้นไม้ต้นหนาเนี่ยนะ ห2เมตรนี่เนาะสภาพคร่าวๆตัวกล้องเนาะเดี๋ยวเราจะวัดลองวัดระยะไกลบ้างนะ คหุ่นเนาะตัวนี้ไปหาป่าไม้ไปเนาะแคมน้ำตัวนี้ลอยสี่สิบเมตรเนาะตัวนี้มันจะยับขึ้นไปพี่นะลอยหาสิบเจ็ดเมตรเนาะโอเคเนาะสเปกกับประมาณนี้เนาะก็ถือว่าโอเคเนาะยี่ห้อนี้ รุ่นนี้บริษัทฐานเนาะจะเป็นการสากแบตนะะสากแบตในโตเป็นฮาก็ได้มาเนาะยังโบทันได้ลองเถื่อนนะี้ะีีหอกกัตามนี้เลยเนาะสหรับมือใหม่พุทธดลินฮีหอโนฮอกเนาะ Okay. ของที่ได้มากอะจะมีเนาะสายสากแลราคาสายหิวนะตัวนี้สายหิวสายน้ำก้องแล้วก็ผ้าเซตเลนขู่มือการใช้งานนะตัวนี้โอเคเนาะทางนี้สำหรับใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะหรือว่ากดติดตามกด subscribe เพื่อจะบรพาธนะวิดีโอใหม่ๆจากซองสายลานะที่จะได้เห็นให้ทุกท่านได้หับได้ชมตลอดไปนะขอขอบใจเนะทุกท่านที่หับชมหักฟัอนกันขอขอบใจ